สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ไอ ไน กับ It ทริปคอมพิวเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดู เกี่ยวกับ Google Sheets นั่นเอง ซึ่ง Google Sheets ณที่นี้คือการ ย้อนเวลากลับไปดูว่าใครแก้ไขอะไรบ้างนั่นเองครับผม ก็อันนี้คือ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูแล้วกัน อันนี้มันคือชีตที่ อ๋อผมต้องกลับไปนี่ดิ อันนี้มันคือชีตใบเสนอราคานะครับที่ผมเคยทำแล้วก็สอนไว้เมื่อสักครู่มาละ ก็นานมาแล้วแหละ ช่วง ช่วงนั้นนะครับผมก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมแจกเอาไว้แล้วผมก็จะทำเป็นแชร์ไฟล์ไว้ใครที่อยากใช้ก็สามารถที่จะโหลดหรือว่าก๊อปไปได้แต่ว่าปรากฏว่าพอผมเปิดขึ้นมานะครับ มัน กลับกลายเป็นสภาพคือสภาพ อ่าเดี๋ยวนะ นี่ครับผม สภาพนี้ครับผมวันที่สิบกุมภาใช่ไหม นี่ครับผมสภาพมันคืออย่างนี้ครับผม ผมกลับมาแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยผมไม่รู้หรอกว่า ใครเป็นคนแก้ไข เพราะว่ามันบอกว่าเป็นผู้ใช้ที่ไม่ได้ระบุตัวตน คือผมอาจจะแชร์แบบเอ้ยให้ทุกคนที่มีลิงก์ไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนก็ต่างที่จะแบบไม่โหลดอะ แล้วก็เข้ามาแก้ไขนะที่นี้อ่าเดี๋ยวผมเนี่ยครับก็ อ่าเป็น โอ แปดศูนย์สอง นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรของเขานะครับแล้วก็มีสำเนาครับผมนี่ครับมีสำเนาเยอะแยะเลยสำเนาของสำเนาด้วย ชีสสี่สิบเก้าอันนี้เนี่ยเป็นปีหรือเปล่าไม่มั่นใจ นี่ครับมี Product Code แล้วก็มี Price เป็นบาทด้วยนะ นี่เห็นนะ เหมือนกับประมาณว่าเอ้ยน่าจะไปเอาคำนวณเอาไปคำนวณอะไรแหละ แต่ว่านะผมแจกฟอร์มเอาไว้ไงผมก็อยากให้ฟอร์มเนี้ยทุกคนได้เข้ามาใช้ผมก็เลยจะขอเปลี่ยนกลับนะครับใครที่อ่าอยากที่จะใช้จริงๆก็ขอความกรุณานะครับว่าโหลดลงไปเถอะนี่ครับผมจะย้อนกลับไปดูนะวันที่แปดกุมภาพันธ์ มันก็คือไฟล์นี้แหละ เดี๋ยวขอดูตรงชีสี่เก้าแล้วกัน สันทรายเชียงใหม่กันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับเหมือนกับน่าจะแบบเป็นการไอ้นี่นะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ เอามาลองเล่นๆนะ อืมแสดงว่าถูกแก้ไขมานานแล้ว โดยคนนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผม มันสามารถที่จะย้อนกลับไปได้นะครับอันนี้ผมก็เลย อ่าอยากชี้ให้เห็นว่าเอ้ยมันสำคัญนะมันดีนะ อ๋ออันนี้อ๋อแปดศูนย์สองแสดงว่ามีหลายคนที่ว่ามาเปลี่ยนก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวกลับไปดูวันที่ยี่สิบเก้าปีที่แล้วนะยี่สิบเก้าพฤศจิกา อ๋ออันนี้หัวหายไปเรียบร้อยแล้ว วันที่สิบเจ็ด เห็นไหมว่าเราสามารถตามดูได้หมดเลยครับ อ่า ขอดูสักวันที่แปดตุลาแล้วกัน อ๋อ มีการใส่แบบอย่างนี้ด้วย ว้าว แม่เจ้า เฮ้ย ใช้ได้จริง อ๋อ คิดว่าเอาไปใช้จริง ก็อาจจะลองเล่นๆแหละ ดูท่าแล้ว เพราะว่าแบบ ตุ๊บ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  นี่ครับ ราคารวมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปหมด อ่า ไปสัก อ่า กันยาแล้วกัน อืม อันนี้ไม่มั่นใจว่าใช้จริงๆไหมเนี่ย รายการเพิ่มเติม เอ็ม ซี เดี๋ยวนะ รถ รถหกล้อ สามคิว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คืออะไร เฮ้ย ใช้จริงเหรอ ใช้จริงเหรอ เฮ้ย อันนี้ใช้จริงอ่ะ สุดยอดอ่ะ เออ มีประโยชน์ดี แต่ผมก็ โอ้ อันนี้สหมิตรก็มาใช้ เออ คืออะไร ว้าว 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 อ่า จริงๆ ถ้าใช้นะผมแนะนำให้โหลดลงไปนะครับ คือทุกคนเปิดมาจะเจอหน้านี้นะ คุณทุกคนสามารถที่จะโหลดได้ครับผม เดี๋ยวนะ หน้าตรงนี้มันจะโหลดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าโหลดหน้าไหน อันนี้ อ๋อ ล้างแอร์ ตึ๊ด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  ห้องประชุม ตึ๊ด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  โอ้ย เขาล้างแอร์เครื่องละพันห้า เครื่องละสองพันเลยเหรอ อ๋อ เปลี่ยน capacitor ด้วย โอ้โห ปกติผมล้างเอง ผมเสียประมาณ สองร้อย ไม่ถึงมั้ง น้ำยาก็ไม่ได้เสีย ใช้สไลด์ล้าง เดี๋ยวนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ป่ะ น่าจะเป็นอันนี้ครับที่ผมทำไว้ อ่า โอเคนะครับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ที่ผมสอนเอาไว้ อันนี้เป็น อ่า ตัวอย่างที่ผมทำไว้นะ เฮ้ย เนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะ เดี๋ยวผมจะคืนเป็นเวอร์ชันนี้แหละครับ หรือว่ามันมีเวอร์ชันที่ดีกว่า นี่แล้วกัน เวอร์ชันนี้น่าจะดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมคืนเป็นเวอร์ชันนี้แล้วกันนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ อืม ไม่ได้ต่างกัน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อ๋อ น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ ที่ผมใช้ ผมคืนเวอร์ชันนี้นะครับ อ่า คืนค่าเวอร์ชันนี้ไหม มันจะถามเพื่อให้เรายืนยันครับว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนจริงๆไหม คืนค่าจริงไหม ผมกดคืนค่าไปเลย นี่ครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยทำใส่ไว้นะ อันนี้คือตัวเริ่มต้นเลยนะ ที่ผมทำไว้ แล้วผมจะ อ่า ตั้งชื่อให้เวอร์ชันนี้นะครับ เพื่อที่แบบว่า เอ้ย มันจะได้แบบไม่หายเนาะ อ่า เป็น วี หนึ่ง แล้วกัน ตั้งชื่อเหมือนมดแดงอะ โอเคครับ เวลาผมกลับไปนะครับ ผมก็จะ อ่า เดี๋ยวนะ นี่ครับ มันจะมีบอกไว้เลยว่าเป็น วี หนึ่ง อ่า โดยผมเนาะ ผมก็สามารถที่จะคืนค่ากลับไปได้ ต่อไปนะครับ ทุกคนก็จะกลับมาใช้ไฟล์นี้ได้ จะเห็นนะครับว่ามัน เอ้ย มันดีมากเลยสำหรับ Excel เนี่ย มันสามารถที่จะคืนค่าย้อนเวลาได้ด้วย ถ้าลองใครนำมาใช้นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ผมแนะนำเลย นี่ครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดครับผม นี่ครับ คุณสามารถดาวน์โหลดเป็น Excel นะครับ ไปใช้ได้นะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ คุณก็จะได้ไฟล์ Excel ไฟล์หนึ่งไปใช้ได้เลย หรือว่าคุณจะใช้บนนี้ คุณก็ดาวน์โหลดเป็น เดี๋ยวนะ ถ้าลองคุณจะใช้บนนี้ใช่ไหม ให้คุณ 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 อืม ไม่ได้นี่เพิ่มทางลัดไม่ได้ คุณต้องเอาไปไว้ในไดรฟ์คุณนะ ถ้าลองเอาไว้ในไดรฟ์คุณ ผมแนะนำให้คุณบันทึกออกมาแล้วก็โยนเข้าไปในไดรฟ์คุณแล้วกัน เพราะว่าไม่ฉะนั้นนะครับ ไฟล์เนี่ยมันจะถูกแก้ไขแล้วมันก็จะเปลี่ยน แล้วเพื่อนคนต่อมามาทำมันก็จะไม่ได้เนาะ หรือไม่ก็คือคุณส่งไฟล์เนี่ยเป็นอีเมลคุณไปเลย เนี่ยง่ายสุดแล้วผมว่า เนี่ยส่งไปเลย เดี๋ยวส่งไปหาใครได้หมด ก็ส่งไปในเมลคุณแหละง่ายสุดแล้ว แล้วคุณก็ไปเปิดหลังจากนั้นมามันก็จะอยู่ในไดรฟ์ของคุณครับผม โอเค ผมว่าก็คงจะ ใช้เป็นเนาะสำหรับการอ่าเนี่ยครับ การคืนค่าเวอร์ชันนะครับ ก็ให้มาที่ไฟล์ครับผม แล้วก็อ่ามาที่เวอร์ชัน ประประวัติเวอร์ชันนะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน history แล้วทำเป็นภาษาอังกฤษ ก็เนี่ยครับมาดูประวัติเวอร์ชันนะครับ มันบอกเลยนะว่ากด Control Alternate Shift H แล้วมันจะขึ้น แต่ว่านะจำยากก็คลิกเอาแหละง่ายสุดละ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลานะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าไอ้การคืนค่าเวอร์ชันนี้มันมันดีมันไม่ดียังไงก็สามารถที่จะซักถามสอบถามเอาไว้ได้ที่ ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมไอนายก็ขอลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย